สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะวิ่งไล่ตาม passion ของตัวเอง ทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ ทำแต่สิ่งที่ตัวเองอินนะคะ ยกตัวอย่างนะ บางคนนะในช่วงนี้นะคะ จะได้มีการออกเดินทางไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน เป็นสถานที่ที่เป็นเหมือนกับ bucket list ของคุณนะคะ เนี่ยดูสิ เป็นไพ่ The Chariot ขึ้นมา พร้อมกับเป็นไพ่ The World นะคะ มันคือไพ่ของการเดินทางด้วยกันทั้งคู่อะแล้วมันเป็นการเดินทางที่คุณได้มีการวางแผน เป็นการเดินทางที่คุณรู้สึกว่ามันจะเติมเต็ม มันจะ fulfill หัวใจของคุณมากๆเลยนะคะ บางคนนะ ถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของการเดินทาง ก็อาจจะทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่น เหมือนกับ cafe hopping นะคะ หรือว่าจะไปลองร้านอาหารใหม่ๆ ไปลองแบบเมนูใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ คือคุณน่ะจะโฟกัสที่ความต้องการของตัวเอง พยายามที่จะทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่อ่ะ คุณรู้สึกว่าความรักในตอนนี้อ่ะเป็นสิ่งที่มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากจะบอกคุณนะว่าในช่วงเวลาที่คุณไม่คาดหวังเกี่ยวกับความรักเลยอ่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะดันดึงดูดความรักให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสทางความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ แล้วจะเข้ามาผ่านจากการเดินทาง หรือว่าเข้ามาผ่านจากกิจกรรมใหม่ๆที่คุณเนี่ยได้ลองมาทำในช่วงนี้นะคะ เรามองว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่คุณเองอ่ะไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่าจะได้เจอกับเขานะคะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู เขาอ่ะเป็นคนที่จะทำให้คุณรู้สึกคิดหนักนะ คิดหนักเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนมากๆในความรู้สึกของเขา ตอนที่เขาอ่ะเข้ามาหาคุณ คนคนนี้เขาจะแสดงออกแบบชัดเจนมากๆเลยว่าเขาอ่ะมี passion กับคุณนะ อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณเหลือเกิน อยากที่จะคุย อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณ เนี่ยดูสิคะเป็นไพ่ Ace of Wands นะคะ คือคนคนนี้มี passion กับคุณชอบคุณมากๆเลย รู้สึกว่าคุณมีอะไรบางอย่างในตัวที่มันดึงดูดเขาอะทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าค้นหานะคะ แต่ด้วยความที่เขาอะดูจู่โจมคุณอะมันก็เลยทำให้คุณเกิดเป็นความหวาดระแวงขึ้นมานะคะว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่ออะไร อะไรคือ intention ของเขานะคะ คือคุณอาจจะคิดมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยดูสิเป็นไพ่ The Hangman ขึ้นมา แล้วมันเป็นความรู้สึกเครียด มันเป็นความรู้สึกกังวลใจ เพราะสิ่งที่คุณเคยเจอมาก่อนจากในอดีตนะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้าเนาะ คุณจะรู้สึกกังวลนะเพราะว่าคุณกลัวว่าคนคนนี้จะเข้ามาแล้วเหมือนกับหวังอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบคนคนนี้ว่าเขาเข้ามาดีหรือว่าเข้ามาร้าย ซึ่งเรามองว่าคนคนนี้เขาจะใช้ความจริงใจนะในการเข้าสู้นะคะ เขาจะคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมามากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในความสัมพันธ์ตรงนี้ และเขาอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันพัฒนาต่อไปข้างหน้ายังไงนะคะ อยากที่จะเป็นเพื่อน อยากที่จะเป็นคนคุย เป็นเหมือนคนพิเศษของกันและกัน คือเขาจะแบบมีความชัดเจนมากๆ จนทำให้ตัวของคุณในตอนแรกที่มีกำแพงใส่เขาจะค่อยๆลดกำแพงของตัวเองลงมานะคะ เพราะว่า เขาจริงใจความจริงใจของเขามันเอาชนะใจคุณได้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ enthusiasm เนี่ยดูสิคนที่กำลังจะเข้ามานะเขามีความสนใจในเรื่องของคุณมากเป็นพิเศษเลย อยากที่จะรู้นะคะว่า background ของคุณเป็นยังไง อยากที่จะรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไรนะคะ คือเขาจะแสดงความแบบจริงใจมากๆเลย แล้วเวลาเขาตั้งคำถามอะไรกับคุณคุณจะสังเกตได้นะคะว่าเขาสนใจในเรื่องของคุณ ไม่ได้ถามไปเพื่อแค่ถามแต่ถามเพราะว่าอยากรู้จักคุณจริงๆ Keep an open mind แล้วก็ stay optimistic about your love life ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าตัวของคุณอาจจะเจอกับความรักที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ หรือว่าเป็นความรักที่มีอะไรแอบแฝง มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในอดีตเนาะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมนะ มันเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ที่คนที่เข้ามาเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลย นอกจากอยากที่จะเข้ามาให้ความรักกับคุณ อยากที่จะเข้ามาให้ ความซื่อสัตย์กับคุณนะคะไพ่อยากให้คุณลองเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูนะ อย่าเพิ่งปิดใจ อย่าเพิ่งกลัวแล้วก็เอาความกลัวตรงนี้มาบล็อกตัวเองให้ได้เจอความรักที่ดีๆนะคะ Wedding บอกได้เลยนะคะว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถสานต่อกันไปได้ไกลถึงขั้นที่ว่าเราคบกันในอนาคตได้นะคะ ถ้าคุณยอมเปิดใจให้กับคนคนนี้นะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงที่ผ่านมามันดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เลยนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวคนคุยของคุณเขายังไม่ได้เปิดใจให้กับคุณแบบเต็ม 100% คนคนนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าสามารถไว้ใจคุณได้อะคือเขากลัวว่าคุณอะจะเข้ามาหักหลังเขากลัวว่าคุณจะเข้าหาเขาเพราะเรื่องผลประโยชน์ มันก็เลยทำให้เขาอะสร้างกำแพงเอาไว้ระหว่างคุณกับเขานะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยในการที่จะทำความรู้จักกับเขาอะคุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้คอยปิดกั้นตัวเองเอาไว้ คุณก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยในการที่จะต้องพยายามเพื่อความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาสามารถสัมผัสได้นะคะว่าบางทีอ่ะคุณก็ดูเหนื่อยมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์ดูแบบเหมือนจะยอมแพ้แล้ว และเขาก็คิดนะว่าคุณกำลังจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่คุณก็ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจทุกครั้งเลย เพราะว่า ในทุกครั้งอ่ะที่เขาคิดว่าคุณกำลังจะยอมแพ้ คุณก็ดันฮึดสู้ขึ้นมา แล้วก็พยายามต่อไปแบบไม่ย่อถอยเลยอ่ะเพื่อที่จะทำความรู้จักกับเขานะคะทำให้คนคนนี้เขารู้สึกได้ถึงความจริงใจของคุณ แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างจากดวงตาของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูบริสุทธิ์มากๆเลยอะดูแบบ innocent ดูเป็นเด็กอะแล้วมันทำให้ใจของเขาอะมันละลายนะ เวลาที่เขาได้มองตาคุณอะเขาจะรู้สึกว่าเขามองดวงตาของเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะแล้วจุดเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่า ใจของเขาอะค่อยๆเปิดรับคุณเข้ามา คนคุยของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เนี่ย มันกำลังจะเดินหน้าต่อไปแบบที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการที่จะทำความรู้จักกัน แต่อยากจะบอกคุณนะว่ามันมีความ positive มากๆเลยนะคะ เพราะว่า ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาค่อยๆเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกอะคือคุณน่ะอยากให้แบบใช้ความพยายามในการเข้าหาเขานะคะ อยากให้คุณน่ะพยายามที่จะแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณจริงใจกับเขามากแค่ไหน ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะสามารถไปต่อข้างหน้าได้นะคะ ถ้าคุณกับเขาอ่ะเป็นแบบหยินแล้วก็หยางนะคะ คือถ้าคนหนึ่งเงียบอีกคนหนึ่งอ่ะต้องเสียงดังต้องแสดงออก แล้วความสัมพันธ์มันจะมีความ balance ไปกันต่อได้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Fertility ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยยังสามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะไม่ได้จบลงภายใน สิ้นปีนี้ คือมันยังไปต่อได้แบบอีกไกลมากๆ New Love นะคะไพ่อยากที่จะให้คุณน่ะทำความรักครั้งใหม่ของตัวคนคุยของคุณให้ออกมาดีที่สุดให้ออกมาน่าประทับใจที่สุดนะคะ อย่างที่บอกคนคนนี้เนี่ยเขาอะเคยเจ็บหนักมากๆเลยกับอดีตความรักของเขานะคะ ดูสิเป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา ไพ่เลยอยากให้คุณน่ะพยายามที่จะสร้างความทรงจำดีๆให้กับเขามาทดแทนสิ่งที่มันเคยทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ Finances and Career ในตอนนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณน่ะเขาค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเนาะกับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหันหลังให้กับความรักไปเลยอะหลังจากที่เขาเจอ trauma มาในเรื่องความรักเนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Soulmate มีโอกาสสูงมากๆเลยนะ ที่ตัวคุณกับตัวคนคุยอ่ะจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยรู้สึกว่าผูกพันกับคนคนนี้ รู้สึกว่าอยากที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้นะคะ บางคนน่ะต่อให้เขาจะทำให้เราเสียใจนะ จากความเงียบหรือว่าจากกำแพงที่เขาสร้างใส่เรา เราก็ไม่สามารถที่จะตัดเขาขาดได้ง่ายๆอ่ะ เพราะว่าเราสองคนเป็นคู่กัน มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีความแข็งแกร่ง มันมีความ strong มากๆ ยากมากๆเลยในการที่จะตัดใจนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างก็ยุ่งมากๆด้วยกันทั้งคู่นะคะ มีภาระหน้าที่ที่เราเนี่ยต้องแบกรับแล้วก็ต้องรับผิดชอบ มันก็เลยทำให้คุณกับคนรักเนี่ยต่อให้จะอยู่บ้านหลังเดียวกัน หรือว่าจะเจอกันทุกๆวันน่ะ คุณก็ไม่ได้มี quality talk นะคะ ไม่ได้มีการคุยกันแบบเปิดใจกัน ไม่ได้มีการคุยกันถึงปัญหาที่เราคิดว่ามันกำลังมีอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะหลับตาข้างหนึ่งเวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ปัญหาที่เรามีอ่ะ มันค่อยๆสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงวันหนึ่งอ่ะที่เรารู้สึกตัวอีกที มันก็เป็นวันที่ความสัมพันธ์ของเราสองคนอ่ะมันค่อยๆที่จะแบบเดินห่างออกไปจากกันนะคะ ซึ่งในช่วงเนี้ยเรามองว่าตัวคุณกับคนรักอ่ะจะสามารถสัมผัสได้นะคะ ถึงรอยแยกระหว่างคุณกับคนรัก คือเราเริ่มรู้สึกว่าเราห่างกันไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเราอ่ะต้องทำอะไรสักอย่างละ เพื่อที่จะพยุงความสัมพันธ์เอาไว้ ถ้าเราห่างกันเราก็ควรที่จะหาเวลามาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักเนี่ยจะได้มีการคุยกัน ซึ่งการคุยกันอ่ะบอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการคุยกันที่คุณรู้สึก comfortable ไม่ได้เป็นการคุยกันที่คุณจะรู้สึกสบายใจตั้งแต่คุยกันแบบครั้งแรกอ่ะ มันจะเป็นการคุยกันแบบที่ตัวของคุณน่ะรู้สึกกระอักกระอ่วนมากๆเลย ในการที่จะต้องพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองออกมา แต่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเก็บสิ่งที่มันอยู่ในใจเอาไว้ได้อีกต่อไป คุณไม่สามารถที่จะเอาปัญหาซุกไว้ใต้พรมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เคลียร์กับคนรักอะปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งคุณมองว่ามันน่าจะทำให้คุณกับคนรักอะมีปัญหาถึงขั้นที่ว่าแตกหักกันไปได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณตัดสินใจว่าโอเค ต่อให้วันนี้เราจะรู้สึกกระอักกระอ่วนที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ออกมา แต่เราก็ต้องพูดถึงมันจริงๆ ซึ่ง พอคุณกับคนรักได้มีการคุยกันแล้วอะ เรามองว่า โอเคแหละความรู้สึกในตอนแรกอะมันจะเป็นความรู้สึก awkward มากๆ จะเป็นความรู้สึกแบบ กากกระอ่วน รู้สึกว่ามัน พูดยากอะออกแนวเหมือนทั้งสองคนอาจจะมองหน้ากันไม่ค่อยติดด้วยซ้ำอะในตอนแรกๆ แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอะมันเหมือนกับคุณอะจะได้มีโอกาสได้ไปนั่ง reflect กับตัวเองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ถึงการกระทำของตัวของเราเองด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณจะรู้สึกว่า เข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็จะได้กลับเข้ามาคุยกับคนรักอีกครั้งหนึ่ง เพื่อปรับความเข้าใจกัน ซึ่งการพูดกันในครั้งนี้ในครั้งที่2ในครั้งที่3ตรงนี้มันจะเป็นการพูดกันที่ work มากกว่าเดิมมากๆ คุณจะรู้สึกได้อะว่า ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ จะเห็นตรงกันถึงปัญหานะคะที่มีอยู่ แล้วคุณจะมีสติมากขึ้นในการที่จะหาวิธีที่จะ ลดปัญหาตรงนี้ลงไป มันจะไม่ได้มีอีโก้ในการเข้ามาคุยกันระหว่างคุณกับคนรัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เรามองว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์จะถูกแก้ไข แล้วมันทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์น่ะจะเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันจะดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นนะคะ กับการที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรัก กับการที่ ได้ อยู่กับคนรักอ่ะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก awareness นะคะ แล้วก็ pay attention to the red flags เนี่ยดูสิ ตัวของคุณนะจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นะคะว่ามันมีช่องว่างระหว่างคุณกับคนรักเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน บางคนนะมันอาจจะเริ่มจากการที่เราสองคนเริ่มที่จะเห็นต่างกันในเรื่องที่เราเคยเห็นตรงกันนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเห็นชัดมากๆอ่ะจนทำให้ตัวของคุณเองก็รู้สึกตกใจ Heart to Heart Conversations นะคะ แล้วก็ Express Your Love ไพ่เข้ามาบอกนะคะว่าการที่คุณน่ะแสดงออกถึงความรักให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วก็การคุยกันแบบเปิดใจ มันจะทำให้ความรักของคุณกับคนรักกลับมาสดใส แล้วก็ทำให้รอยแยกระหว่างคุณกับคนรักอะผสานกันนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะไพ่อยากให้คุณพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะประคับประคองมันเอาไว้เนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ